เราจะไปลุย จับปลาข่อนกันนะคะพี่น้องดูย่าพา ตัดให้หน้าไปแล้ว เขาก็กำลัง งาม ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะคะ
น้ำในเหี่ยวแน่
ก่อนบ่ล่ะว่าน้ำยังหลายอุ้ย
เสียงจ่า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 
ไม่ค่อยเด็ดของ
น้
โอ้ยพี่น้อง เสียงบอน ปลาเข็ง
ต้องเด็ด พันช้าเอาเปลี่ยน
พันสาม
ำพูน่ะเสียงปลา พูน่ะ
มันก็หลายเลยเนาะ
เสียงตี
น้ำยังหลายเบี้ยเอาน้ำเจ้าหน่ะจับเอาเลย ใส่แกงน้ำใหม่เที่ยง
เออแล้วเธอทำแกงมาไหม
ยังบ่ขอนคัก
แมนต้องรออีกจากสองสามมือเนาะ
แน่ มันก็เด็ดก่อน
อืม
ถ้าฝนบ่ตกนะ
น้ำยังหลาย ที่ได้โอ้ จะเล่น กับป้าเป็นแล้วเนาะน้ำยังหลายเลย ต้องเอาคุมาจ้าเอาเลย
อุ้ยอุตส่าห์ว่าสิมางมปลาขอน
อืม
โอ้ย
มันได้ไปก่อน มันก็สิได้
อาทิตย์หน้ามาอยู่บ่
น้ำไหลาย
ไปซื้อมาอุ้ย
น้ำยังไหลายโพด
น้ำไหลนี่ มันก็สิได้มันมันก็เล่นหนีเหรอป้าน้ำยังไหลอยู่ มันเล่นเด็กก่อน
เขาจักตัวอยู่บ่ยาย
คนนี้ก็คอหน่อยจนอีหล่ะ
อเดสัน
บ่โค
ทงแยงมา
กะตา ป้าดขยับบ่ได้ตัวนี้เบมีแต่น้ำ
อีนะน้ำ
ใส่บูดบ่น้ำ
บ่ บ่ได้ใส่เด้
มามาเอากระตามามาห้อมน้ำกันที เอาถุงแยงมานะ
ลงมางมน้ำ
มันก็จะแจงมาใหม่
ไปเอาอันพอได้ใส่แกงหน่อไม้
น้ำอีหยังน้ำข้าวบ่หรือน้ำอีหยัง
มีแต่เป็นต่อเป็นต่อน้ำนะ
ตอหยาว
สมัยดำแล้ว ให้นี่ละหน้าดำโอ้ยน้ำที่ดึก เป็นต่อเป็นต่ออยู่ ข้างใต้นะ
โอ้ยมันเป็นเงี้ยมันมีเด้อ
เอาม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 าถุงแยงหัน
มันหมดโต เอาแม่โอ้ย ไป เดี๋ยวเขาชี้ม่วงทางนี้
งมเอางมเอา
เดี๋ยวสิงมน้ำอยู่ดอก ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อน
อืมไปเข็ง
ใส่คือว่าได้ปลาคอเมื่อกี้นี่
ปักหน่อยดิ
ปลาคอน้อยกับปลาเข็ง
กระปูนี่เอาอยู่บ่
เอา
เอากระปู
ป้า
เออเอาเลย
ไหม
ได้ไดแล้ว
ไปจี้กิน
โอ้ย น้ำจะเข้าค่ะ
น้ำไหลเนาะปลามันก็มีอยู่
อืม
ไปละไป
เอายายโอ้มีแต่ต่ออีกดิเอ้า โอ้ยความ
โคตรเนาะ คือเดี๋ยวเข้าอยู่ เดี๋ยวตัวนึง
โอ้น้ำลายเลย ปานน้ำปลาอ่อนมาน้ำแห้งแล้ว
มันทั้งหลายฟังหนึ่งก็มีเด้ บ่อนบดบด
หาปลาไปใส่แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงนะคะนี่
โอ้ยมันเต็ม
งอออก
อืมเสียงปลาบ่อนฟังนี่ก็ได้ โอ้เบให้นี่บ่ได้ดำเนาะ
หืม
ฟังนี่แม่บ่ได้ดำ
ไหน
นี่ฟังนี่แม่
เอาหน้าเข้าเจ้า
เอาบ่แม่นนะปลาอ่อนเอา
หน้าบ่เฒ่าคือละใจ
อืม
เอ๊ะตัวนำ
ก็เหลือก็ถึง ได้อยู่บ่
ถ้าเอาสวิงมาสอนนี่สิคือเนาะเบะ
เออ
แม่เขาว่าน้ำพอ มันแห้งแล้ว
โอ้ยหนีไปส่วน ขอห้อย น้องไก่เพื่อน แห้ง
คุณน่ะฟังนี่กับบ่อนตามตามอยู่ ใส่เบ็ดไปบ่ได้หน้าปลาอ่อนบ่ได้ปลาทักตัว
โอ้คือกันเลยจ้า บอนนี่ บ่ได้ถึกมือไปเลยจักนิด
เบะปากมันมันเบือนออกทางปากได้นะ โอ้ได้อีกแล้วยาพาหากินมาดีเลย เบะปากมัน สุดแต่ว่าอันเก็บใส่เก็บใส่ปะติปากผัดบ่ปิดเนาะโอ้พุ่นน่ะ โอ้ถ้าใส่บูดมานี่สิลงลุยน้ำอยู่ได้นี่อันนี้คือมีแต่ต่อไม่ หลายหลาย
ไปเลย อืมก็ขอหน่อยกำบ่อยู่ อืม
โอ้อย่าพาเราเด็ดปลาคอ แต่มาโซ่อยู่ผลงานน่ะ โอ้ ได้พ่อแกงแล้วได้ใช้แกงหน่อไม้แล้วบ้านนี้ นะ แจนี่ เอาไป
เมื่อยไหม <laughs> กลมๆเงยๆ อ่าเด็กป่า ร้อนขนาด
เรียกตัวแล้วน้ำ
เจ็บปะ
พี่แจ้พี่อีเบะเราได้เอาได้เอาเด้
เจ็บปะเข็งตัวเดียว
บ่
มาเบิ่งทางพี่ก่อนเด้อมันบ่อนก่อน
อืม มันมาเข่าแจพี่เบิดเนี่ยเอาบาด ก็ต้องไปใส่ละบาดแจนี่ละเฮา แม่ใส่ถุงเท้าแบบนานะคะ มันมีผืนห้องเนาะ ลืมเอาบูดมา มุนอุยปุ้ยเข่าเพิ่น เอามาใส่บีเลยยะ แล้วก็เลยจกมาใส่บีคือเก่าละ อืม กระปูก็ขึ้นมาแล้วบัดนี้กระปูเอาไปจี้ ฮะ เออโหเพิ่นเด็ดปลาคออย่าประมาทอย่าประมาทเห็นมาใส่กระตาก่อน
เอานี่เอา ใส่น้ำ มัดปากมันเอา
น้ำลายเว้ย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูคลิปต่อไปเนาะว่าได้ปลาเยอะขนาดไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ ปลายังเบะปลาเข็ง เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ